สคริปต์นี้เป็นแบบเล่าเนื้อเรื่องต่อเนื่อง ไม่ใส่หัวข้อไม่ใส่ประโยคทักทายเปิดช่อง กัมพูชาเป็นประเทศที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มาก มีงบประมาณการทหารจำกัดและมีประวัติการจัดหาอาวุธส่วนใหญ่มาจากจีนและรัสเซีย เมื่อมีข่าวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่ากัมพูชาอาจได้รับหรือจัดหาเครื่องบิน F สิบหก จากสหรัฐอเมริกาจึงเกิดคำถามขึ้นในวงการทหารหลายประเทศว่า หากกัมพูชามี F สิบหก จริงเครื่องบินเหล่านั้นจะมีประโยชน์จริงหรือไม่ หรืออาจกลายเป็นเพียงของที่ใช้งานได้ยาก และทำให้กองทัพอากาศกัมพูชาต้องรับภาระหนักมากกว่าประโยชน์ที่ได้รับ เหตุผลไม่ได้อยู่ที่ว่า F สิบหก เป็นเครื่องบินที่ไม่ดีตรงกันข้าม F สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการพิสูจน์ทางการรบมาแล้วทั่วโลก มีประสิทธิภาพสูงทันสมัยและเป็นที่ไว้วางใจของหลายประเทศ แต่นั่นเป็นเพราะประเทศเหล่านั้นมีงบประมาณ การสนับสนุนด้านโลจิสติกระบบฝึกนักบิน และโครงสร้างพื้นฐานรองรับอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่กัมพูชายังไม่สามารถรองรับได้ในระดับเดียวกัน เมื่อพูดถึง F สิบหก สิ่งสำคัญคือระบบบำรุงรักษาไม่ใช่แค่การมีเครื่องบินอยู่ในรันเวย์ แต่ต้องมีทีมช่างอากาศยานที่ผ่านการฝึกเฉพาะทาง เครื่องมืออะไหล่ที่สอดคล้องตามมาตรฐานสหรัฐ รวมถึงต้องมีโรงเก็บเครื่องบินที่มีการควบคุมอุณหภูมิและการตรวจสอบโครงสร้างอย่างสม่ำเสมอ ประเทศที่มี F สิบหก อย่างไทยสิงคโปร์ อิสราเอล หรือไต้หวันต่างต้องลงทุนด้านนี้จำนวนมหาศาล เพื่อให้เครื่องบินพร้อมใช้งานอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีงบประมาณรองรับการมี F สิบหก ก็อาจทำให้เครื่องบินอยู่บนพื้นมากกว่าบินบนท้องฟ้า กัมพูชาในปัจจุบันยังไม่มีโครงสร้างสนับสนุนระดับนี้ นั่นคือปัญหาหลักที่ทำให้ F สิบหก ที่อาจจัดหาได้ไม่สามารถใช้งานได้ตามศักยภาพ อีกเรื่องหนึ่งคือการฝึกนักบินกัมพูชามีนักบินรบจำนวนไม่มาก และส่วนใหญ่มีประสบการณ์จากเครื่องบินที่มีระบบควบคุมแบบเก่า การกระโดดข้ามมาใช้ F สิบหก ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ต้องการการฝึกขั้นสูง การใช้เรดาร์การรบแบบ Beyond Visual Range และการใช้อาวุธอากาศสู่อากาศนำวิถี ต้องใช้เวลาฝึกตั้งแต่พื้นฐานจนถึงการรบจริงอย่างน้อย สองถึงสาม ปีต่อหนึ่งนักบินการฝึกนี้ไม่เพียงใช้เวลาแต่ยังมีค่าใช้จ่ายสูงมาก และต้องส่งนักบินไปฝึกที่สหรัฐหรือประเทศที่เป็นพันธมิตร นี่คืออีกเหตุผลที่ว่าการได้ F สิบหก มาไม่ใช่เรื่องจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของภาระผูกพันที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในระยะยาว เราควรพูดถึงต้นทุนกันอย่างจริงจัง ราคาของ F สิบหก มือสองพร้อมอัปเกรดหนึ่งลำสามารถแตะระดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐและยังไม่รวมค่าดูแลรายปีการฝึกบุคลากรและค่าอะไหล่การใช้งานเครื่องบินขับไล่ระดับนี้จะมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินประมาณ เจ็ดพัน ถึง สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพความพร้อมของเครื่อง หากกัมพูชาต้องการให้เครื่องบินพร้อมรบจริงต้องมีชั่วโมงบินฝึกต่อปีอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงต่อเครื่องซึ่งหมายถึงค่าใช้จ่ายต่อปีที่สูงเกินกว่าที่กองทัพอากาศกัมพูชาจะรับได้อย่างยั่งยืน หากดูประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นอินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม หรือไทยต่างมีงบกลาโหมมากกว่ากัมพูชาหลายเท่า และยังต้องวางแผนอย่างหนักเพื่อให้เครื่องขับไล่พร้อมรบตลอดเวลานี่แสดงให้เห็นว่าการรักษาสภาพความพร้อมของเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ไม่ใช่เรื่องที่ทำโดยง่าย ในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์กัมพูชามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนในหลายด้าน รวมถึงด้านการทหารสหรัฐมักจะระมัดระวังในการขายอาวุธให้ประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์กับจีน เพราะกลัวว่าข้อมูลเทคโนโลยีในระบบอาวุธอาจถูกถ่ายทอดไปยังฝ่ายตรงข้ามเช่นระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ การประมวลผลสัญญาณเป้าหมายและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นแม้ว่ากัมพูชาจะพยายามจัดซื้อ F สิบหก แต่ก็มีโอกาสสูงที่สหรัฐจะไม่ยินยอม หรือจะขายรุ่นที่ลดความสามารถลงอย่างมากจนไม่คุ้มค่ากับการใช้งานจริง เครื่องบินที่ได้อาจมีประสิทธิภาพด้อยกว่าเครื่องบินที่ประเทศเพื่อนบ้านมีอยู่แล้ว ซึ่งไม่ตอบโจทย์การเพิ่มศักยภาพทางทหาร อีกปัจจัยที่ต้องพิจารณาคือสนามบินและฐานทัพอากาศของกัมพูชา สนามบินทหารส่วนใหญ่ในกัมพูชายังขาดระบบรองรับเครื่องบินรบที่ต้องการรันเวย์ทนแรงดันล้อสูง ระบบเติมเชื้อเพลิงแรงดันความปลอดภัยต่ออาวุธนำวิถีและพื้นที่ซ่อมบำรุงที่เหมาะสม หากไม่มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ F สิบหก อาจประสบปัญหาการสึกหรอเร็วกว่าปกติ หรือไม่สามารถขึ้นลงได้ในทุกสภาพสนามบินภายในประเทศซึ่งจะทำให้การใช้งานทางยุทธวิธีจำกัดมาก หากเรามองอีกด้านหนึ่งกัมพูชามีทางเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่า เช่น เครื่องบินขับไล่รุ่นเบาหรือ ยู เอ วี ลาดตระเวนซึ่งมีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่าให้ผลตอบแทนเหมาะสมในภารกิจป้องกันน่านฟ้าและข่าวกรอง กัมพูชาไม่ต้องแข่งขันด้านกำลังทางอากาศกับประเทศที่มีงบกลาโหมสูงกว่าเป็นสิบเท่าแต่อาจเน้นการสร้างความสามารถที่หาได้ง่ายและดูแลได้จริงในระยะยาว ซึ่งจะให้ผลเชิงยุทธศาสตร์มากกว่า เมื่อวิเคราะห์ทั้งหมดนี้จะเห็นว่าเหตุผลที่ F สิบหก อาจไร้ประโยชน์สำหรับกัมพูชาไม่ได้เกิดจากเครื่องบินแต่เกิดจากโครงสร้างงบประมาณการฝึกการบำรุงรักษาและภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่เอื้อต่อการใช้งานจริง เครื่องบินขับไล่ระดับสูงคือระบบทั้งระบบ ไม่ใช่แค่เครื่องบินหนึ่งลำหากประเทศไม่มีงบประมาณและโครงสร้างรองรับพอเพียง เครื่องบินจะไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพได้เต็มที่และอาจกลายเป็นภาระมากกว่าพลังรบ ดังนั้นหากถามว่าทำไม F สิบหก ถึงไม่ช่วยกัมพูชาคำตอบคือเพราะต้นทุนรวมระบบสนับสนุนและข้อจำกัดเชิงยุทธศาสตร์ไม่ได้เหมาะสมกับบริบทปัจจุบันของกัมพูชา การเสริมความแข็งแกร่งทางอากาศควรทำอย่างมีขั้นตอน และต้องเลือกยุทโธปกรณ์ให้สอดคล้องกับทรัพยากรและความสามารถในการดูแลระยะยาว ไม่ใช่เพียงเพราะภาพลักษณ์หรือความต้องการทางการเมืองในระยะสั้น